ด่านตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองห้าได้รับการประสานจากสถานีตำรวจภูธรเวียงแก่นว่ามีผู้ต้องหาเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญหลายรายหลบหนีการจับกุมตามหมายจับไปซุกซ่อนอยู่ในแขวงบ่อแก้วจึงได้ประสานแจ้งตรวจคนเข้าเมืองขัวสี่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวผ่านกลไกความร่วมมือชายแดนอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติและการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองหรือ จี เอ็ม เอส บี แอล โอ ซี เอ ที โอ ซี ซึ่งมีการก่อตั้งและประสานความร่วมมือกันมาโดยตลอดกว่าห้าปีต่อมาก็ได้รับแจ้งจากตรวจคนเข้าเมืองขัวสี่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวทำการจับกุมตัวนายจรัญนายยิ่งยงสัญชาติไทยความผิดฐานหลบหนีเข้าเมืองที่สปป.ลาวซึ่งได้ดำเนินคดีถึงที่สุดเรียบร้อยด่านตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนจึงประสานรับตัวนายจรัญและนายยิ่งยงณบริเวณจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ยี่สิบกันยายนสองห้าหกสองเวลาบ่ายสองโมงครึ่งจากนั้นก็ทำการตรวจสอบข้อมูลบุคคลในระบบทะเบียนราษฎร์และระบบสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติพบว่านายจรัญยี่สิบเอ็ดปีอยู่ที่ตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดเทิงลงวันที่เก้าพฤษภาคมสองห้าหกหนึ่งนายยิ่งยงยี่สิบสี่ปีอยู่ที่ตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเช่นกันเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดเทิงลงวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกหนึ่งความผิดร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าหรือว่าเมทแอมเฟตามีนและยาไอซ์คำนวณเป็นสารบริสุทธิ์เกินกว่ายี่สิบกรัมขึ้นไปไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายและร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทสองเคตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายควบคุมตัวทั้งคู่ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรต้นเรื่องอำเภอเวียงแก่นเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายผู้ต้องหาทั้งสองรายเป็นเครือข่ายยาเสพติดบ้านห้วยหานตำบลปออำเภอเวียงแก่นเชื่อมโยงกับคดีลักลอบนำเข้ายาบ้า เก้าล้านสี่แสนเม็ด ยาไอซ์ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด กิโลกรัม ตามที่สถานีตำรวจภูธรเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายจับกุมเมื่อสองเมษายนสองห้าหกหนึ่งและยังเชื่อมโยงกับคดีพยายามฆ่านายทวีศักดิ์กำนันตำบลปออำเภอเวียงแก่นซึ่งได้รับบาดเจ็บพร้อมลูกชายสามขวบส่วนภรรยาและลูกสาวของกำนันอายุห้าขวบเสียชีวิตคารถกระบะขณะขับจากสวนจะกลับบ้านบริเวณถนนผาตั้งภูชีฟ้าเหตุเกิดเมื่อยี่สิบสี่เมษายนสองห้าหกหนึ่ง
นะครับที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับคดีนี้นะครับมีการจับกุมตรวจยึดยาบ้าทั้งหมดเก้าล้านสี่แสนเม็ดนะครับแล้วก็ยาไอซ์ทั้งหมดเจ็ดร้อยแปดสิบแปดกิโลกรัมนะครับคดีนี้มีความสำคัญจากการที่เมื่อวันที่ สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับได้ตรวจยึดยาบ้าดังกล่าวนะครับมีการยึดรถสามคันจับกุมผู้ต้องหาสองคนนะครับ